สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและ CCF ลงนามความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน สู่คุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ นางภัทริยาวันพันน้อย รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในนามสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือกับรองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศประธานกรรมการมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยความร่วมมือในครั้งนี้นะคะจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชน เสริมสร้างโอกาสให้เด็กยากจนและด้อยโอกาส สามารถเข้าถึงบริการการศึกษา และได้รับทุนสนับสนุนเพื่อเติมเต็มโอกาสให้กับตนเองได้อย่างเหมาะสม ผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้ ความคิด ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และเสริมสร้างประสบการณ์ที่เหมาะสมตามยุคสมัย รวมไปถึงการขอใช้ข้อมูลสารสนเทศของสพฐ.ในการส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาส นางภัทริยาวันพันน้อย รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า การลงนามในครั้งนี้ขอบเขตการทำงานจะสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มุ่งเน้นหาแนวทางให้นักเรียนได้รับโอกาสและนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี เพราะการศึกษาจะเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กและเยาวชนให้ดีขึ้น ที่ผ่านมามูลนิธิ CCF มีโครงการต่างๆ ที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้นักเรียนดียิ่งขึ้น เช่น โครงการอาหารเช้า การจัดกิจกรรม รวมไปถึงการให้ทุนการศึกษาเป็นต้นค่ะ